สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันกับผมปรเมษฐ์ภู่โตนะครับในช่วงเวลาของ Election Time เกาะติดเลือกตั้งประเทศไทยนะครับ ความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจของพรรคการเมืองในช่วงนี้นอกเหนือจากเรื่องข่าวคราวของการเคลื่อนย้ายจากพรรคนั้นไปพรรคนี้แล้วนะครับการประกาศเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสในแต่ละพื้นที่ของแต่ละพรรคการเมืองประเด็นที่น่าจับตามองก็คือเรื่องการประกาศนโยบายครับ ล่าสุดเนี่ยพรรคพลังประชารัฐซึ่งนำโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหลังจากที่ออกจดหมายน้อยถึงพลเอกประยุทธ์สร้างความฮือฮามาแล้วในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาล่าสุดนี่พลังประชารัฐออกอาวุธอีก1ช็อตนะครับนั่นก็คือการประกาศนโยบายอย่างเป็นทางการโดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายที่ถือว่าเป็นจุดขายของพรรคพลังประชารัฐใน ช่วงที่ผ่านๆมาก็คือเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มารอบนี้หัวหน้าพรรคคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยนะครับประกาศชัดแจ้งชัดเจนบนเวทีเลยนะครับว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ย มีนโยบายในการเพิ่มเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีก500 บาทให้เป็น700 บาทนะครับก็สร้างความฮือฮาได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปัจจุบันซึ่งมีผู้ถือบัตรและผ่านการคัดกรองแล้วเนี่ยนะครับ14 ล้านคนและในขณะนี้อยู่ในระหว่างกระบวนการลงทะเบียนรอบใหม่และก็คัดกรองนะลงทะเบียนจบไปแล้วกำลังคัดกรองผู้มีสิทธิ์กันอยู่เนี่ยนะครับการเสนอเพิ่มเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นเดือนละ700 บาทเนี่ยแน่นอนนะครับจะครอบคลุมฐานของประชาชนจำนวนมากถ้าเอาฐานเดิมคือ14 ล้านคนแต่ฐานใหม่อาจจะอยู่ที่18 ล้านคนตามตัวเลขที่พรรคพลังประชารัฐเนี่ยแถลงออกมาเมื่อวันก่อนนะครับเงินเหล่านี้จะเอามาจากไหนพลเอกประวิตรพูดชัดเจนครับว่าทำการบ้านมาเป็นอย่างดีเงินที่จะนำมาใช้เนี่ยจะนำมาจากเงินงบประมาณปี66 3 เดือนสุดท้ายจะใช้ประมาณเดือนละ 12,000 ล้านบาทสิริรวมแล้ว1ปีนะครับจะใช้เงิน 150,000 ล้านบาทสำหรับสมมติฐานว่าจะมีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 18 ล้านคนเหตุผลสำคัญที่พลเอกประวิตรได้แถลงออกมาว่าทำไมจึงจำเป็นต้องเพิ่มเงินให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งเดิมเนี่ยได้200บ้าง300บ้างแล้วแต่ฐานรายได้ของแต่ละคนเขาบอก200 300ยุคปัจจุบันมันไม่พอกินแล้วค่าครองชีพมันถีบตัวสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐต้องเข้าไปดูแลเพิ่มเติมใส่เงินเข้าไปอีกนะครับเป็น700 บาทก็จะทำให้ชีวิตประชาชนนั้นดีขึ้นมานะอันนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่า เป็นนโยบายที่เด็ดที่ขาดของพรรคพลังประชารัฐที่สร้างความฮือฮากันนะไม่น้อยเลยทีเดียวถ้าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเห็นด้วยกับนโยบายนี้ทั้งหมดแล้วเทคะแนนให้พลังประชารัฐเนี่ยโอกาสที่จะกลับมาเป็นรัฐบาลอีกก็มีสูงนะครับและพลเอกประวิตรพูดชัดเจนเลยทำแน่นอนถ้าพรรคได้เป็นแกนนำรัฐบาลถ้าพลเอกประวิตรได้เป็นนายกรัฐมนตรีก่อนหน้านี้นะครับนโยบายทำนองนี้เนี่ยนะครับคือขายตัวเลขโชว์ตัวเลขเนี่ยพรรคการเมืองอื่นๆก็มีให้เห็นแล้วนะครับถัดไปใกล้ๆกันนี้เองเนี่ยพรรคเพื่อไทยขายนโยบายจะเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำเป็นวันละ600 บาทภายในปี 2570 ก็ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งเห็นด้วยทั้งไม่เห็นด้วยมากมายแต่ประสบความสำเร็จในแง่การรับรู้ของผู้คนติดป้ายกันทั่วบ้านทั่วเมืองก่อนหน้านั้นลงไปอีกพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นำเสนอนโยบายบำนาญประชาชนเดือนละ 3,000 บาทสำหรับผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปก็เรียกเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไม่น้อยนะครับก่อนหน้านั้นอีกเนี่ยนะครับพรรคภูมิใจไทยของคุณอนุทินชาญวีรกูลก็ไม่น้อยหน้านะครับเสนอนโยบายให้เงินเหมือนกันนะครับแต่เป็นการให้เงินเฉพาะกลุ่มนั่นก็คือนโยบายเพิ่มเงินเดือนให้กับอสมนี่พูดแบบชาวบ้านเลยภาษาทางการเขาเรียกว่าค่าป่วยการแต่เอาแบบชาวบ้านก็คือเงินเดือนจะขึ้นเงินเดือนให้อสม1 ล้านกับอีก 50,000 คนเนี่ยเป็นเดือนละ 20,000 บาทตรงนี้นะครับเราจะเริ่มเห็นภาพเห็นทิศทางเห็นแนวโน้มของการขับเคี่ยวกันของพรรคการเมืองในเชิงนโยบายมากขึ้นสิ่งที่ต้องมาคิดต่อก็คือว่านโยบายเหล่านี้เมื่อพรรคต่างๆมาเป็นรัฐบาลจะสามารถทำได้จริงแท้แน่นอนขนาดไหนก็เป็นที่จะต้องพูดคุยกันต่อไปแต่อย่างไรก็ตามนี่นะครับนี่เป็นสัญญาณว่าการเลือกตั้งของเราเนี่ยนะครับกำลังเดินหน้าขับเคี่ยวกันอย่างเต็มที่ในทุกมิติครับ